โอเคครับผมนะก็ขอกล่าวสวัสดีคนนี้เช่นเคยผมกับเกม Roblox กันมันมีชื่อว่า Soul Haunted House Roleplay นะครับผม โอเคครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะวันนี้นะผมก็คุณผู้ชมเห็นผมเล่นเป็นตัวอะไรไหมฮะ ใช่ครับคุณผู้ชมครับผมเล่นเป็นอาเนียฟอร์เจอร์นั่นเองนะฮะใครๆก็ต้องรู้จักครับผมใน Spy Family นะเว้ย อาเนียเจอผี <laughs> รู้ไหมฮะว่าผมแต่งตัวเป็นใครรู้ไหมฮะดูคุ้นๆไหมฮะ การแต่งตัวน่าจะคุ้นๆนะฮะซึ่งใช่ฮะผมเป็นอาเนียนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมฮะ นะฮะ ดูสิฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมถ้าอาเนีย มาเข้าบ้านผีสิง มาดูสิครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากอาเนียนะผมได้เข้าบ้านผีสิงนะฮะ ดูซิว่าอาเนียนะฮะจะเป็นยังไงนะฮะ ว่าอาเนียจะกลัวผีหรือไม่ คุณผู้ชมนะครับช่วยกดไลค์ด้วยนะครับ โอเคไปกันเลยดีกว่าฮะ โอ้โหเสียงประตูโคตรเซอร์ราวมากนะฮะ โอเคผมจะกดแบบไม่นั่งอะไรเลยนะฮะ เฮ้ยคุณผู้ชมเห็นอะไรไหมฮะ คุณผู้ชมเห็นอะไรไหมครับเว้ย Grim Reaper มาคุณผู้ชมโอ้ยมาทูตด้วยครับ โอ้ยสมจริงไปมากนะฮะ เฮ้ยมันจะมาเอาอาเนียช่วยอาเนียด้วยมันจะมาเอาอาเนีย ช่วยอาเนียด้วยอุ้ยโอ้โหยืนอยู่ข้างล่าง ปิดเลย <laughs> นะฮะ ทำอะไรมาเต้นอะไรกันแถวเนี้ยฮะ มาเต้นอะไรกันแถวเนี้ยฮะ ฮะ ฮะ ขนาดนี้อาเนียขอด้วยแล้วกัน <laughs> นะฮะ อาเนียขอด้วยแล้วกันนะ อาเนียขอด้วยแล้วกันนะ ท่าเต้นแบบแดบฮะเงี้ยเงี้ย <laughs> เอาไอ้เจ๊ก็เอาเหรอเจ๊ก็เอาเหรอ ต้องถ้าอาเนียก็ต้องแบบท่าเต้นแบบน่ารักน่ารักนะฮะ คนรัสเซียเหรอ นี่เราอยู่คนนี่มันคนรัสเซียใช่ไหมแน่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 ต้องอาเนียนี่เจอท่าอาเนียหน่อยเนี่ยแน่แน่แน่ <laughs> เต้นข้างๆผีเลย <laughs> อาเนียผู้ไม่กลัวผี เนี่ยน่า ท่าเต้นชื่อว่า Take Me นี้ โอ้โหออก ท่ามังกี้ นี่ผมทีนี้ครับผมนี่ท่ามังกี้ครับผม ท่าลิงนะฮะท่าลิง เนี่ยท่าซอมบี้นี่ท่าซอมบี้ อันเนี้ย <laughs> อันนี้ ชัฟเฟิล อันนี้ก็ประมาณนั้นนะครับ โอเคคุณผู้ชมครับโอ้โห โอ้โห เราจะลงห้องนี้บ้างนะครับเราจะสำรวจบ้านผีสิงกันนะฮะเมื่อกี้มีชั้นใต้ดินนะฮะอันนี้อะไรโอ้โอโอเคเราจะมาสำรวจห้องนี้บ้างนะฮะ โอ้โห ใครทำเมนไหลโอ้โหใครทำเมนไหลวะเนี่ย เหี้ยเลือดเต็มพื้นนะฮะ อ๋อ มีเตียง อ๋อ มีเตียงตรงนี้ด้วยครับผู้ชมครับมีเตียงตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ก็อันนี้ห้องนี้บ้างฮะ ห้องสมุด โอ้โหเสียงผีร้องไห้ ขนลุก ขนลุก บอกตรงๆขนลุก ตรงๆขนลุก เนี่ยผมตรงเลยขนลุก ขนลุกเลยอ่ะ เหี้ยขนลุกโอ้ย ตกใจ ขนลุกเลยคุณผู้ชม คุณผู้ชม ผมว่า ผมรีบไปก่อนดีกว่าที่ก่อนที่ผมจะขนลุก ก่อนที่ผมจะขนลุก โอ้โห ผีเต็มบ้านเลย อันนี้ก็ออกมาข้างนอกได้นะฮะนี่ผมก็ออกมาข้างนอกข้างนอกก็จะเป็นแบบพวกเต็นท์นะฮะ ตรงโต๊ะก็จะมีเครื่องหมายบูชายัญอะไรไม่รู้นะฮะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสุสานนะฮะ no one die here no one die here นะฮะแล้วก็นี่ก็ no one die here เหมือนเดิมนะฮะ ไม่มีใครตายที่นี่นะครับโอ้โหตัวเดิมไอ้ผีตัวเดิมเลย แล้วก็มีคนนั่งอยู่ตรงนี้นะฮะ ทักเขาไปดีไหมฮะ อ้าว what happened นะฮะ คนรัสอันนี้ผมเจอคนรัสเซีย นะ แล้ว อ๋ออันนี้ใช่ไหมอันนี้บ้านผีสิงใช่ไหมบ้านผีสิงทำไมมันแบบไม่น่ากลัวเลย มันทำไมมันดูไม่น่ากลัวมันเหมือนแบบมันเหมือนโรงแรมมากกว่าดูแล้วมันดูทรงนี้มันเหมือนโรงแรมมากกว่า เฮ้ย ผมว่ามันตรงนี้มันไปได้ไหม ไปไม่ได้ไปไม่ได้ ไปไม่ได้คุณผู้ชมไปไม่ได้ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ โอ้โหตัวไอ้ผีตัวเดิมโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดขยับได้เปล่าเมื่อกี้มันขยับได้เปล่าเมื่อกี้ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนมันขยับได้เปล่าเมื่อกี้ หลอน หลอนนะ หลอนสุดๆเลยคุณผู้ชม ใช่ไอ้ผีตัวเดิมเมื่อกี้ดูเหมือนมันขยับนะเมื่อกี้ ลองดูสิ อ่ะเอาผมลองจับตามองดูเฮ้ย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  ทำอะไรจะฆ่าอาเนียหรอจะฆ่าอาเนียหรอฮะ จะฆ่าอาเนียหรอ เดี๋ยวนะ ไหนมันมายังไม่มาเหรอ ยังไม่มาเหรอ ฮะ มันพูดอะไรอ่ะ เอ็งพูดอะไรอ่ะ ฉันไม่ค่อยเข้าใจภาษาของคุณน่ะ ฉันไม่ค่อยเข้าใจภาษาของคุณนะ ก็ตามนั้นไง <laughs> เฮ้ย ไอ้พวกนี้ยังเต้นไม่หยุดอีก <laughs> มึงยังเต้นไม่หยุดอีกเหรอ มึงยังจะเต้นอยู่อีกเหรอ ฮะ มาเอาด้วยแล้วกัน <laughs> เอาด้วยแล้วกันเอาแบบไหนก็เอาด้วยแล้วกันนะเอานะ โอเคผู้ชมครับผมว่าแมปมันก็มีมานี้เนาะโอเคครับผมก็ใครชอบนี้ผมก็อย่าลืมผมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมก็อย่าลืมที่จะแบบว่าอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ โอเคครับผมอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ